างแล้วก็ผลิตโดยเบิ้ลปทุมราชนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาร์ลำเพลิน OFFICIAL ครับ
ไม่ธรรมดานะครับ แชร์ออกไปแล้วเมื่อกี้ คู่กับ เด็ดคู่กับไม้ไผ่
อืม
อู้
คู่หูเก่า
ตูหูเกาอุ้ยยิ้มยิ้ม
เออโอ้ยจะได้เป็นเมียดาราได้เมียถ่ายรูปน้ำเลยเด้อ
ดารานะครับ
ทุกมือก็เป็นเมียซุปตาพอแห้งแล้ว
เออ
อุ้ยจริงหรือเปล่าพี่นุ้ยเนี่ย
จริงค่ะ
เฮ็ดกับข้าวมาให้ซุปตาเนี่ยนี่
แต่ซุมื้อก็บ่ได้พักได้ผ่อนอยู่บ่
ไล่แมงวัน
บ่คือแต่ผู้มาหา
6 ทุ่มยังมีคนมาเอิ่นอยู่พ่อแหลมพ่อแหลม
โอ้ เมื่อคืนน้องวัว8 กิโลนะ
เขาเอามาเรียกเหรอเขา
นายกเอามาฝาก
ปาด
ใครกินเป็นมั่งน้องงัว
เนาะ
หนูกินเป็นอยู่
8 กิโลพุ่นน่ะ
8 กิโล
แต่ว่าบ่มีหม้องเฮ็ดกิน
มีแต่คน ต่อไปนี้ใครจะมาเรียกพ่อแหลมแล้วแม่นุ้ยเรียกได้เลยนะครับรถคันนี้นะครับ ถ้าแกนอนก็เคาะได้เลยนะครับ ไม่ต้อง
เขาสิเดือดควันเด้อติ
มาขึ้นน้องว่า
เฮ็ดเอาศาสตร์ปิดไว้จริงวะแล้วบ่เนาะภาษาศาสตร์ที่ว่าสิคือบ่ปิดกำบังงองอจัง
เออ มาขึ้นน้องว่า 8 กิโลครับ
ตื่นมาเอาประมาณ6 ทุ่ม
เขาเอามาให้จักทุ่ม
พ่อตกพ่อตลกแล้วพอดี
โอ้
4 ทุ่ม
บานนี้แล้วสิออมสู่คนในวงกินได้บานนี้
ก็ตอนนั้นตัว
น้องงัว
ก็จั่งซั้นแล้ว
เชื่อว่าจะแตกผู้เดียวก็จะแตกเมิดบ่
8 โลพุ่นไหม <laughs> คือบอกคักแท้ <laughs> ถ้าแตกผู้เดียวนะ
เอา
น้องวัว8 กิโลพะนะ
เข้าตามหลังหาผีเหงา
เออหาพี่ย่างพอรู้ไปใส่แล้ว
เออ
ข่อยกับท่านเห็นเราอยู่ในตั้งแต่ลงอันนี้มากกับไปเห็นเราเลย
ครับไปนอน
โอ้ยบ่แม่นเราเหียไปนำเวทีแล้วติ
ไป
ภารกิจตามหาพี่โอ๊คเผื่อไปบ้านกันว่าเห็น
มื้อนี้วันหยุดบ่มีงานเด้อพี่น้องเด้อ
พักแรมครับอยู่บางบัวทองวัดเต็มรักอะไรนะ
วัดเต็มรัก
คุณได้จะไปหา
ศรัทธาอิหยังบุ
บางบัวทองครับ
กูได้เสียขอไปส่งเด้อพี่น้องขอไปส่งพ่อกับลูกเลยพี่น้องเอ้ย
เอามือจับก็จะไปเสริมกัน
ส่งขยะให้เก่าเนาะ
อุ้ยมาดามมาดามรถตู้
เออ
รถตู้คอนเทนเนอร์
รถหกหลอดตัวนั้น
เอา
ไอ้ย่าไปใส่มือเห็นเราบ่
ไอ้หน้าใกล้เบน
โอ้
ผู้หนึ่งต้องหาผู้หนึ่งหายจากกัน
เดี๋ยวพี่น้องขอใส่เกียร์ก่อนโอ้ จะเป็นอยู่เนี่ยอยู่ลำบาก บ๊ายบายโอ้เพิ่นเด็กคือรถคันใหญ่เนาะ เย็นนี้นะครับใครอยากเลี้ยงหมูกระทะโอนเงินมาเลยนะฮะ
ว่าปอด อยากไปค่อยกระบอกแข็ง
บ่เกี่ยวกับควายแข็งด้วยล่ะ
เฮ้ย ไม่อยากค่อยแข็งวางให้กินนะ
<laughs> มันบ่เกี่ยวกับควายแข็งนี่พ่อ กินหมูกระทะจะได้ไปควายแข็งนี่ถามก่อน
เอา
เขาไปใส่มือพอ
เป็นตะบ่ยังเนาะอัน จนในย่างหาจนในน้ำหาปานนี้เนาะโอ้ยเนาะบ่แม่นตกน้ำ
เฮ็ดผีเหงาบ่
แม่นตกน้ำไปหรอบ่อีพ่อข่อย
บ่เห็นนะ
ไอ้ยาวเอ้ยเจ้าอยู่ไสเนาะให้เจ้ามากินข้าวเด้อไอ้ยาวเอ้ย โอ
คนขับกั้บโซเฟอร์โอ้คนขับกับเจ้าข
ย คนขับกับโชเฟอร์มันต่างกันหม้องใด บอกไปกูจีบตัวเดียนโอ้โหกูเมื่อยเนี่ย <laughs> คนขับกับโชเฟอร์มันหายไปใส่มันมา คนขับกับโชเฟอร์มันอันเดียวกัน
หาเงินเมื่อไงหาข้าเจ้าเฮ็ดรถ
เนาะหาเงินไปเรื่อยๆบัดเทียได้เงินพันถ้าได้เงิน1,000สิหัวหลอกคักเลย
ได้ติปประมาณ300นี่แหละ
ยังดีที่ได้
อันข้าเจ้าโอนให้200นะข้าเจ้ามากหลายข้าเจ้าอุ้ยน่ารักจังเลยค่ะ
สวยมากเลย เอามาเลยพี่ให้ 1,000
หัวเราะลูกหัวเราะคนเดียวกูสิวะ เดินหัวเราะอยู่คนเดียว ข้าเจ้ามวนหลายก็เลยมวนนำข้าเจ้า
เอาสาดมาปูแล้วก็บอกเมื่อน้ำนี่เนาะ
ตลกเข้าหัวบ่ตลก
เว้ยหัวว่าสัน เขาเจ้าบ่เคยเมืองเฮา
บ่แม่นสั้นเลยบ่
พ่อใหญ่แหลมบอกว่าซื้อคนกับหัวไหม
บ่เห็นนี่ก็บ่เห็นแล้วไม่พาไปใส่ฮะ
เออเขาเจ้าบ่จิ้มเงินไว้ใส่เด้เนาะ
เจ้าเต้นก็เต้นเก็บเงินไว้ดีเนาะ
คนหลายบ่เมื่อคืน
โอ้ยบ่หลายดอกคนแต่หักตรงระยะหลายขนาดเลย
คนหลายอยู่ดิ
หลายอยู่ไหน
ได้อยู่ดอกเมื่อคืนนี่ คนเต็มสังกะสีอยู่เพราะว่าข่อยอยู่เทิงหันข่อยแนมลงมาข้างล่างนี่โอ้อากลากเลยวะ
เห็นยังกับขยะ
คนนี่แหล้ว ที่แรกว่าช่วงแรกวันสิบ่มีคนมาเสียกมีเสียวะ มานี่เลยเลยเลย มานี่เลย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  น้องน้อง น้อง น้องดำ มานี่มา มานี่มา มานี่มาเลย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  มา มานี่มา มา ฮึดฮึด มานี่มา มานี่เร็ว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 มามา มานี่เร็วเร็วเร็ว สรุปแล้วมาสองตัวบ่ถือกัน มานี่มา เก็บความไปเรื่อยๆ จักจั่นอีหยัง จบสิ้นภารกิจ มื้อนี้เดินทางไกล232กิโล ไปที่ บางบัวทองนนทบุรีไปพักแรมครับ ตรงนี้ไปพักแรมไกลหน่อยนะฮะอยู่ข้างงานไกลๆกัน เข้ากทม2วัน นนทบุรีกับถูกปเตมีแหละครับปทุมธานี แล้วก็กลับมาที่โคราช ครับโคราช นะครับโคราชแล้วก็กลับมาบอระบือครับ หลังจากบอระบือแล้วก็บ่รู้ว่าจำบ่ได้ น้อง มานี่เลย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  โอ้กสิยานโพดลูกพี่ มายังมาเตือนคน ประมาณนี้ครับพี่น้อง เก็บของไว้บรรยากาศไปเรื่อยครับ แล้วก็กลับฐานที่มันครับคุณ วันนี้ก็รับหน้าที่ พอเซ็กมือหนึ่ง ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะวันนี้มืออื่น อีกมือหนึ่งมือฮื้ออีกมือหนึ่ง นะครับเดี๋ยวอาจารย์ใจก็กลับมา ผมจะได้กลับมาเล่นคีย์บอร์ด จะได้พักผ่อนแล้วพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนหนึ่งวัน มือพักผ่อน พักผ่อนหย่อนตับ เหลืออีก2 เดือน3 เดือนเราจะปิดฤดูกาลแล้วครับเต็ง
บักนี่ก็บ่จมหยัง
บ่ได้เซิงเขาเป็นสิล่ะพ่อต้องไปเซิงอีหลี
เนี่ย
เอาละ
เอาฟังคลิปต่อไปครับ
เอาน้ำมัน